สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออยอ่า มาคั่ว พริกกระเทียมมะเขือพวงนะคะ ออยจะตำกับปลาเค็มนะคะ ตอนนี้ออยก็คั่ว สีสันไหม้ๆแล้วค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอม เพิ่มความหอมหน่อย แล้วออยก็จะเอาไปตำ แต่ก่อนจะตำออยจะเอาไปปั่นก่อนค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีแรง มือมันเคล็ดอยู่ค่ะ มือชอบเคล็ดค่ะ โอเค เดี๋ยวออยเอาไปตำเพิ่มอีกค่ะ ตำกับปลาเค็มนะคะ แล้วเราก็ปรุงรส ปรุงรสเสร็จเราก็ทานได้กับผักหลายชนิดแล้วแต่เราจะชอบค่ะ หลากหลายอย่าง แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี โอเคค่ะ พริกที่ตำเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ เสียงดังไปหน่อยนะคะ รถวิ่งไปมาค่ะ แล้วนี่ก็ออยก็ได้ผักนี้ค่ะ กินกับน้ำพริก โอเคค่ะ เรามาชิมกันนะคะ ข้าวค่ะ ไม่มีที่วางอ่ะ ถืออย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ เรามาชิมน้ำพริกก่อนนะคะ อืม แซ่บแซ่บหลายเด้อจ้ะ กินแบบบ้านๆนะคะ กินแบบบ้านๆรถวิ่งไปมาไปมา นี่ นะคะ น้ำพริกนะคะ อร่อยค่ะ หนึ่งคำนะคะ กะหล่ำ ผักจะกรอบมากเลยค่ะ ลวกแล้วเอาไปน็อกกับน้ำค่ะ น้ำเย็น ออกมาเขาจะกรอบมากเลยค่ะ อืม เข้ากันดีมากเลยค่ะ ก็มีอ่ำ เห็ดค่ะ เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บๆออยขอทานก่อนเนาะออยขอกินก่อน ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอเพื่อนๆทุกคนผ่านกฎไวๆนะคะ กินหมดแล้วค่ะ เหลือน้ำพริกหน่อยหนึ่ง ใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กินอีกค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อากาศวันบรรยากาศวันนี้มีลมค่ะ ลม นั่งหน้าบ้านเย็นสบายค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ก็ใส่ เอาไว้ดัก ดักเงิน ดักทอง ดักเงิน ดักลูกค้าเข้ามาในร้าน เอาใส่ไว้ดัก